เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก็ผมจะสู่รายการเช่นเช่ครับผมวันนี้ผมนิวเพื่อนพัฒน์ตันตระกูลรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับผมมาถ่ายรีวิว ไม่รีวิวแค่ preview เท่านั้นเพราะว่าไม่ได้สิทธิ์ในการทดลองขับนะครับผมก็เป็นที่น่าเสียดายนะสำหรับตัว Lศูนย์เจ็ด นะครับผม เป็นหนึ่งในรุ่นที่ ผมพูดได้นะว่านี่น่าจะเป็นตัวซีดานที่ผมชอบที่สุดใน segment นี้เรียกว่าเท่าที่ผมลองมาตั้งแต่พวกแคมรี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมพูดเลยว่านี่น่าจะเป็นรถที่ผมชอบที่สุดแต่โอ้เสียดายไม่ได้ทดลองขับฉะนั้นวันนี้ก็จะมีแค่ preview ครับผมก็ถ้ามีโอกาสได้ทดลองขับก็คงจะดีครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่มีโอกาสนะครับผมก็ เราพามาดูกันก่อนครับผมอย่างแรกเลยด้านหน้าครับผมมีคนเซลเอาผมพูดก่อนว่าแฟนผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเซลว่าตัว Deepal ตัว Lศูนย์เจ็ด เนี่ยเหมือนเทสลา <laughs> ก็ คนทั่วไปมองเหมือนแต่ผมเองอะรู้ว่ามันไม่เหมือนแหละอะเอามารีวิวกันก่อนก็อย่างแรกเลยครับผมตัวเนี้ยคือฐานมันเนี่ยเหมือนตัว เอส ศูนย์ เจ็ด ได้ๆเลยอย่างเช่นไฟอย่างเงี้ยคือเหมือนกันเลยนะไฟนี่เป็นแบบเดียวกันเลย นี่ตัวนี้ไฟเป็นไฟด้านในนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะไม่มีไฟนะถ้าเป็นตัวของประเทศจีนเขาจะมีไฟอืมแต่ว่า ตัวที่มาเข้ามาในไทยเนี่ยไม่มีไฟนะ สองข้างเลยด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็มีตัวตัดลมด้วยนะครับผม ด้านในก็จะมีตะแกรงตรงนี้เออเขาเหมือนแต่งสเกิร์ตมาอยู่นะคือผมไม่ได้พูดว่าเป็นตัวแต่งนะแต่ให้พูดตรงๆก็คือตัวมันเองอะออกแบบมาเหมือนตัวมันเองเป็นตัวแต่งอยู่แล้ว สำหรับตัว Lศูนย์เจ็ด นะเออมาดูด้านข้างกันครับผมด้านข้างนี้ก็คือนี่เลย ยางของคุณกิตินะครับผมยางกิติใช้ไซส์สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเก้า นะครับผมเป็นล้อขอบสิบเก้านะฮะลวดลายคนละอันกับตัว เอส แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับผม เอส ศูนย์ เจ็ด เฉยๆไม่มี L อันนั้นเขาใช้ขอบยี่สิบอันนี้ขอบสิบเก้าซึ่งผมว่าขอบสิบเก้าก็เป็นขอบที่ใหญ่ที่สุดของเขาแล้วถ้าดูจากขนาดล้อที่เราเห็นตรงเนี้ยคือมันใส่ยี่สิบไม่ได้แล้ว ไม่งั้นมันก็ต้องไปตัดพวกขอบพวกอะไรเนาะคืออยากหล่อมันก็ต้องเสียของอะ แต่สำหรับผมนะว่าขอบสิบเก้าคือโอเคละ ลายแม็กจะเป็นลายตัว Y นะ <laughs> ผมเห็นเป็นตัว Y อะแล้วก็นี่เลยขอบ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆคือปั๊มเบรกเขาใหญ่มากๆคือแบบนี้มาปุ๊บสี่ pot แน่นอนหนึ่ง สอง สาม สี่ข้างในแน่นอนเผลอๆหกด้วยอ่ะ เออให้มาเต็มนะผมว่าระบบเบรกเขาให้มาดีมากเออ คือไม่รู้ว่าคุณภาพของตัวเนี้ยได้ขนาดไหน แต่ว่าการที่ให้มาขนาดเนี้ยก็ถือว่าจัดเต็ม เออแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวครอบเฉยๆหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่ใช่ตัวครอบหรอก ผมว่ามันเป็นตัวปั๊มมันจริงๆอ่ะ ใหญ่นะ มาด้านข้างตรงนี้ครับผมก็นี่เลย เป็นตัวที่ควรจะเป็นกล้อง แต่ว่าบ้านเราไม่เป็นกล้องนะ เออ ตัวจีนเขาเป็นกล้องนะ ไฟเลี้ยวครับผม ไฟเลี้ยวจะมีแค่นี้เลย เออ น่าเสียดายนะ จริงๆผมว่าถ้าไล่เป็น step ขึ้นมาเนี้ยสวยเลยนะ เออ นี่ก็เป็นกล้องครับผม นี่จะเป็นเตือนน้องนอกเลนแล้วก็ตัวเนี่ยผมตัว blind spot นะครับผม ประตูก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบไม่มีขอบนะ เออ เป็นแบบนี้เลยนะครับผม ตัวด้านล่างเนี่ยก็จะได้เป็น skirt แบบนี้ คือมันไม่ได้เป็น skirt นะ แต่ว่ามองๆแล้วมันเหมือน skirt แค่นั้นเอง เออ เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยใช้ล้อแบบเดียวกัน แต่ว่าปั๊มเบรกใหญ่มาก คือไม่รู้ว่าเป็นแค่ฝาครอบหรือว่าตัวปั๊มจริงๆ เออ แต่เมื่อกี้ผมจับแล้ว <laughs> แล้วน่าจะเป็นครอบ <laughs> เออ แต่ว่าสวยนะ ผมว่าสวย ใช้ล้อไซส์เดียวกันเลยนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะ ไม่ได้มีอะไรมากนะ ตัวที่ชาร์จเขาจะอยู่ฝั่งขวามือนะ คือตัวอย่างตัว S ศูนย์ เจ็ด เนี่ยเขาจะอยู่ทางซ้าย แต่นี่ทางขวา เออ แปลกดีแฮะ ก็เป็น เอ ซี ดี ซี ปกตินะครับผม ก็กดเปิดได้เลย ได้มีด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังเขาจะเป็นไฟแบบนี้ คือเขาต่างจากตัว S นะ เพราะว่าตัว S เนี่ยเขาจะโลโก้เขาจะเป็นไฟ แต่ตัวนี้โลโก้ไม่ได้เป็นไฟ แต่ว่าตัวนี้ได้เป็น step ไฟนะ อืม ผมว่าสวยนะ สำหรับผมชอบอ่ะ <laughs> เออ ผมยังงงอยู่เลยว่าตัวปุ่มนี้มีไว้ทำอะไร คือมันต้องมี option บางอย่างอ่ะ ตั้งแต่ตัวตัว S ศูนย์ เจ็ด ละ มันจะมีปุ่มบ้างปุ่มหนึ่งอันนี้ก็มีปุ่มบ้างนะ ไม่รู้เป็นเซ็นเซอร์หรืออะไร อ่ะ นี่ อันนี้จะเป็นโลโก้ผม L ศูนย์ เจ็ด นะ แล้วก็เป็น Deepal นะ ไฟ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกหลัง แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟสองทะเบียนสีขาว เปิดท้ายกันดูครับผม เป็นไฟฟ้านะ อย่างแรกเลยถึงจะบอกว่าเขาเป็นซีดานก็เถอะ แต่เขาเป็นซีดานที่เชื่อมต่อกับภายใน คือถ้าใครคุ้นๆมันก็คือ fastback ของพวกตัว Civic สมัยก่อนที่โฉมนี้ไม่มีละ เออสำหรับผมอะผมชอบแบบนี้มาก ผมชอบรถสไตล์ fastback มากๆ เดี๋ยวนี้ไม่มีให้แล้วนะ เออ รถญี่ปุ่นเขาไม่มีให้ผมโคตรเสียดายเลย เออเนาะ เวลาปิดก็กดตรงนี้ครับผม มีที่จับนะ แต่ก็มีกด เราว่าตัวมันเองก็คงมีตัวที่ไม่เป็นไฟฟ้าอยู่ แต่อาจจะไม่ใช่ของเรา <laughs> แค่นั้นเอง เออ ลักษณะตัวรถก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับภายนอกนะ ก็พาดูตัวสีขาวก่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสีอื่นกันบ้างในตัวภายนอกนะ ข้างๆสีขาวผมก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ เออ กล้องเขาจะอยู่ด้านหน้าซ่อนเล็กๆ เห็นอยู่ใช่ไหม อืม อันนี้ตัวสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินสวยนะผมว่า ดูดูแบบดูหายากอ่ะ เป็นสีที่โทนเดียวกับเทสลาเลย เออ ถ้าใครแบบไม่เห็นภาพก็ดูได้ ดูเทสลาได้ ถ้าจะเห็นเทสลาสีน้ำเงินนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับตัวภายนอกนะ เออสวยเลย สำหรับตัวสีน้ำเงินนะครับผม ทีนี้เราไปดูสีดำกันบ้าง อันนี้ครับผมมันไม่ใช่ตัวสีดำนะเออมันเป็นส่วนสีแบบ สีแบบสี grey อ่ะก็คือ ก็จะมีสามสีให้ดูที่ศูนย์นะครับผม ก็เป็นแบบนี้เลยสำหรับภายนอกนะ สวยนะผมว่าสีสีนี้สวยนะ เออ นี่นะครับผม สำหรับภายนอกสีนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ ก็จะมีแสดงอยู่สามสีซึ่ง ก็ตามนี้ครับผมสำหรับสามสีให้ดูนะ ทีนี้เรามาดูภายในกันนะครับผม นี่ ภายใน ขึ้นมานะครับผมก็ ตัวประตูเนี่ยเขาจะไม่เหมือนตัว S นะตัว S เขาเป็นแบบกดแล้วประตูเปิดนี้เป็นแบบมือประตูปกติหรือ พรีเมียมเนี่ยไม่ อะไรต่างๆนี่ยังไม่เท่าตัว S นะผมรู้สึกอย่างนั้นเลย เออ ลำโพงใช้ของ Sony นะเออลำโพงดีนะลำโพงดีใช้ของ Sony นี่เป็นช่องเก็บของนะครับผม นี่ก็คือถาดตัวประตูที่เอาไว้ใส่ของได้นะหรือจับก็ได้ นี่ก็ตัวพวกปลดล็อกอะไรต่างๆอยู่นี่นะครับผม นี่ตะเข็บก็จะเป็นตะเข็บสีฟ้านะเออ บุนุ่มตรงนี้นุ่มนิดนึงตรงนี้นุ่มมากตรงนี้นุ่มมากมากตรงนี้นุ่มมากๆก็เขาจะเป็น aerodynamic ตามนี้ผมผมว่าที่วางแก้วเนี่ยวางแบบนอนได้ยาวนะ ที่เก็บของนี่ค่อนข้างยาวเก็บได้เยอะอยู่ ประตูต้องใช้แรงในการปิดนะ ผมรู้สึกว่าตัว ตัว S เนี่ยผมว่าใช้แรงน้อยกว่า เบาะเป็นแบบ Welcome Seat นะครับผมแล้วก็จอก็จะเป็นแบบเดียวกันก็คือหันมาตรงนี้เลยเออ แล้วก็ตัวนี้เขามีตัว Head Up Display มาให้ซึ่ง ตัว S เนี่ยผมพูดไปแล้วว่าตัว S เนี่ยมันดูรกเกะกะเพราะว่ามันใส่ทุกอย่างลงไปตรง Head Up Display แต่ว่าอันนี้ไม่นะ อันนี้มีแค่ตัวความเร็วแล้วก็ตัว Cruise Control เท่านั้น เพราะว่าเขามีจอของเขาอยู่สำหรับผมนะผมชอบตัว L มากกว่า ทั้งในหลายๆด้านเลยแต่ถามว่าตัวไหนขายดีกว่าตัว S ครับผม นี่ตัว L เขาก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ก็คือหน้าจอของเขานะเอออันนี้เป็นกล้องสามร้อยหกสิบนะครับผม ดูได้กล้องเนี่ยความชัดผมว่าเท่ากับตัว S เลย ไม่ได้มีความต่างกันเท่าไหร่ จอก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับผม นี่ ขนาดเท่ากันไหมผมไม่แน่ใจแต่ น่าจะเท่ากันนะสำหรับตัวนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะ อืมฟังก์ชันก็คล้ายๆกันนะผมว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวพวก นี่ไฟกับที่ปัดน้ำฝนอยู่นี่ แต่ที่ปัดน้ำฝนตัวนั้นมัน มันเป็นฝังอยู่นี่ปะแต่อันนี้มันมันออกมาข้างนอกอ่ะเออก็เป็น feel ต่างกันนะเนาะเออ โอ้เสียดายมากเลยที่ไม่ทดลองขับเพราะผมชอบตัวนี้มากเลยนะเออเสียดายเนาะ กระจกเขาจะเป็นแบบ กระจกแบบเขาเรียกนะกระจกแบบ feel ไม่เหมือนกระจกปกติอ่ะเออให้ให้ดูเนาะ อันนี้เป็นกระจกตัดแสงออโต้แน่นอน แล้วก็เหมือนกันครับผมกับตัว S นะ ก็เป็นไฟแบบ touch screen ก็จะมี เอส โอ เอส แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะ ตัวนี้เขาจะไม่ใช่แบบตัวของตัว S นะเขาจะเป็นแบบเปิดขึ้นมา ซึ่งอ่าผมไม่สามารถเปิดได้เขาปิดไว้อยู่โอเค ก็ข้างในจะเป็นไฟแหละ มีตัวไหนที่เปิดได้ไหมไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไปเปิดตัวอื่นก็ได้ไปเปิดคันอื่นก็ได้ แต่มารีวิวตัวอื่นกันก่อน พวงมาลัยจะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ข้างในสีดำเนี่ยสวยนะผมว่าตัวเนี้ยคือตัว S เนี่ยก็มีสีดำแต่ผมไม่เจอตัวข้างในสีดำนะนี่อันนี้เป็นช่องเก็บของครับผมก็เหมือนเหมือนกันเลย มีมีที่ปรับอะไรเพิ่มด้วย อันนี้ปรับอะไรวะอันนี้ผมไม่รู้นะใครรู้ก็แจ้งกันหน่อยนะ ลึกนะแต่ว่าไม่เท่าตัว S นะตัว S มันยาวแล้วก็ลึกกว่า เออ ที่วางแก้มแบบนี้ผมก็ที่ชาร์จเป็นเหมือนกันครับผมแทนที่จะอยู่ฝั่งนี้นะเป็น wireless charge ฝั่งนี้แล้วก็มีตัว ไฟ sequential มาให้นี่ตัวนี้ก็มีไฟด้วยนะที่ชาร์จเขาจะอยู่ตรงนี้ครับผมเป็น อ่าพอร์ตสิบสองโวลต์นะฝั่งนั้นมีไหมฝั่งนั้นมีที่ชาร์จไหม อ่ามีมีมี มีมีมีที่ชาร์จอยู่เออไม่เหมือนกับตัว S นะตัว S ไม่มีให้ตัวนี้มีให้นะที่ชาร์จตัวนี้ผมว่าเยอะนะเออ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเป็นแบบ อ่า glass roof ที่ไม่มีม่านนะไม่เหมือนตัว S ตัว S เขาจะมีม่านให้เออนี่น่าเสียดายนะเพราะว่าแดดเมืองไทยมันร้อนมาก แต่เขาก็มีกล้องนะตัวนี้ชูสองนิ้ว จะติด สองนิ้ว ติดไหม กล้องไม่เห็นไงเออไม่ติดแต่มีนะเออมีนะอย่าอย่าเผลอนะ <laughs> อย่าเผลอไปชูสองนิ้วนะถ้ามากับแฟนมากับกิ๊กนี่ซวยเลยเออนะ นี่ลงครับผม ก็ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเบาะกันบ้าง เบาะเนี่ย เป็นแบบนี่ ตัวปรับ เอนปรับขึ้นเฉพาะส่วนได้ปรับขึ้นทั้งเบาะได้แล้วก็ปรับตัวพิงได้เหมือนตัว S เลยอ่าอันนี้ให้มาถือว่าดีนะ ทีนี้เรามาดูฝั่งข้างคนขับกันนะครับผม ข้างคนขับเนี่ยเขาจะปรับด้วยระดับน้อยลงนะก็คือยกไม่ได้ได้แค่เข้าออกเท่านั้น แล้วก็ ตัวเอนได้แค่ได้แค่นี้เท่านั้นนะผมปรับยกขึ้นไม่ได้เลยนะเออ ส่วนฝั่งที่นั่งข้างคนขับเนี่ยก็ มีตัวนี้ครับผมเป็นลิ้นชักนะ ลิ้นชักเขาเนี่ยเป็นแบบลิ้นชักเอนออกมาพอสมควรนะแล้วก็ไม่ได้ลึกด้วยอืม ที่เก็บน้อยไม่ลึกด้วย เอเขาเนี่ยจะเป็นแบบปรับผ่านหน้าจอนะเออ ไม่ได้แบบปรับจากข้างนอกนะแล้วก็เวลาเปิดประตูมาเขาจะหันตามประตูที่เปิด อย่างนี้เขาก็หันมาฝั่งผมนะ เออ แล้วก็ฝั่งข้างคนขับมีที่โหนที่จับนะ ฝั่งนู้นไม่มีเออเป็นปกตินะ นี่ก็ตามนี้ผมด้านข้างก็เหมือนกันนะเออไม่มีความต่างกัน อันนี้คือประตูด้านหลังครับผมเราเปิดเข้าไปเลยนะ นี่ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับผมแต่นี้มีรอยนะเออ มีรอยเปียกน้ำนะอันนี้ไม่ใช่ฝีมือผมนะแจ้งก่อน มีมีรอยด้วย ไม่เกี่ยวนะเออ มาดูเบาะกันครับผมเบาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ ตัวที่นี้ผมไม่สามารถเอาออกมาได้เพราะอยู่ข้างในนะเออ ก็เดี๋ยวเพิ่มเติมอะไรไปดูอีกคันหนึ่งนะ แอร์ก็จะปรับตรงนี้ได้เหมือนกันกับตัว S นะครับผม ไฟก็จะเป็นกดเหมือนกันนะเออแล้วก็มีตัวบาร์ที่จับนะแล้วก็ตัวนี้เชื่อมต่อกับด้านหลังนะร้อนมากๆแน่นอนด้านหลังเนี่ย เตรียมไว้เลยครับผมช่องเก็บของเป็นแบบเดียวกันไหมไม่เป็นแบบช่องใส่ของปกตินะเออถ้าใส่ปกตินะไม่ใช่แบบช่องเก็บของแบบตัวนั้นนะไม่ใช่ตัวแบบตัว S นะ เสียดายนะที่ตัวมันเองแบบมีปิดตัวนี้อยู่ อ่าเรามาดูการพับเบาะบ้างดีกว่า พับเบาะเนี่ย ไม่รู้กดตัวไหนนะ เอาพับได้แหละเออพับได้แหละมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ พับลงมาครับผม นี่ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการพับแล้วก็เปิดด้านหลังนะเออ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับผม พับเบาะนะกดตัวนี้พับลงมาเลยโอเคก็จะมีปัญหาแบบเดียวกันก็คือ โอเคอันนี้ดีกว่าอันนู้นก็คือตัวนี้มันมีสายตรงนี้ให้กันที่แบบพับเข้าไปตรงนี้เออนี่ดีนี่ดีไม่ถือว่าดีทำดีตัว S ดันไม่ทำให้นะแต่ตัวนี้ทำให้ดีดีดี เออนะทีนี้เรามาดูด้านหลังกันครับผม ที่พิงแขนนะครับผมก็นี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะที่พิงแขน ชึบนี่เป็นถาดแบบนี้เลย ไม่มีตัวล็อกนะเสียดายมีเป็นแบบยางกดบุ๋มไปเฉยๆเออนะ อันนี้น่าเสียดายนะแต่ก็ระยะพิงเนี่ยค่อนข้างดีเลย นี่เก็บขึ้นไปเลยนะ นี่ครับผมก็ด้านหลังนะ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีตุ่มอยู่ตรงนี้ก็กดขึ้นมาเลย เป็นไฟฟ้าเนาะ นี่ ก็พอพับเบาะแล้วก็กว้างนะ เป็นซีดานที่เก็บของได้เยอะพอสมควรเลยผมชอบรถแบบนี้นะ อันนี้เป็น ไม่รู้ว่าอะไรข้างในผมขอเนี้ยไม่เปิดนะเออ อันนี้เป็นลำโพงครับผมไฟมีตัวเดียวนะตัว S เขาให้สองตัวนะ ทีนี้ก็เปิดตัวนี้เข้ามา โอ้อันนี้เป็นแผ่นแบบติดเทปเอานะนี่เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม มีช่องมีอะไรตรงนี้นะเออ ติดประมาณนี้นะกว้างนะแต่ว่ามันเป็น slope ขึ้นไปค่อนข้างชันอยู่ระดับหนึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างสูงด้วยกดปิดปึ๊บ นี่ครับผม อืม อันนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงหน้าผมกดไปรอบนึงแล้วนะก็ย้ำอีกรอบนึง เพื่อความชัวร์ ทีนี้ก็ไปยกขึ้น ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นสปริงไหมนะ สำหรับตัวนี้ ติดนะติดสลักอยู่เออ มีสลัก โอเคมีสลักตรงนี้ ต้องปลดสลักก่อนนะ ตรงขอเปิดก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เนี่ยต้องขออภัยในข้อมูลนะครับผมคือตัวเขาเองอ่ะไม่ได้เป็นแบบกดสองครั้งแล้วยกขึ้นนะแต่เขามีสลักอยู่ต้องปลดสลักก่อนคือกดครั้งเดียวแล้วก็มาปลดสลักตรงนี้เป็นคนละวิธีการกับตัว S นะ ที่เก็บของเหมือนกันเลยครับผม เหมือนกันเลยแต่ว่าลึกกว่านะลึกกว่าตัว S แล้วก็มีตัวนี้สามารถดึงแบบนี้ออกได้เลยนี่ลึกนะ ตัว L เนี่ยลึกแล้วก็กว้างกว่ามากในด้านการเก็บของนะ เออฝากระโปรงเป็นแบบสปริงนะครับผมก็นี้ก็ลงมา ขอปิดคืนนะ แบบนี้เลยนะครับผมก็พยายามเบาๆในการล็อกนะ ต้องต้องกดตัวที่เป็นตัวสลักเขานะเออถ้ากดผิดนี่ ฝากระโปรงยุบได้นะครับผม ไม่ใช่ว่าฝากระโปรงยุบเนี่ยวัสดุไม่ดีนะแต่คือ รถเดี๋ยวนี้เขาออกแบบมาให้มัน ซับแรงกระแทกได้ฉะนั้นการที่ฝากระโปรงมันจะยุบง่ายไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ
โดยตัว L07 ครับผมจะมีสเปคตามนี้นะครับผม โดยความยาวตัวรถเนี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ตัวฐานล้อเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ออกแบบให้มีลักษณะโฉบเฉี่ยวหรูหราและทันสมัยครับผม ส่วนตัวน้ำหนักรถเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ในส่วนของมอเตอร์เนี่ยใช้กำลังขับเคลื่อนเป็นล้อหลังครับผม ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร โดยตัวแบตเตอรี่ครับผมเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาว ให้ระยะสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งเทคโนโลยีตัวรถนะครับผมมีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่ ระบบแจ้งเตือนการชน ระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม โดยตัวรถเองก็มีเซ็นเซอร์รอบคันครับผม โดยภายในเนี่ยตกแต่งไปด้วยวัสดุพรีเมียมที่มีจอสัมผัสตัวกลางอยู่ที่ สิบสี่จุดหก นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าพร้อมระบายความร้อนและอุ่นที่นั่งให้ด้วย นอกจากนี้ตัวรถเองยังมีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ในส่วนของข้อมูลการขับขี่โดยอ้างอิงจาก ChatGPT ครับผม เพราะว่าตัวผมเองไม่ได้ไปลองทดลองขี่นะ โดย ChatGPT บอกอย่างนี้นะครับผมว่าสมรรถนะของตัว L07 นะครับผมการขับขี่ในเมืองเนี่ยให้ feeling เบาและคล่องตัวพวงมาลัยเนี่ยบังคับง่ายและมีความแม่นยำช่วยให้เปลี่ยนเลนหรือเลี้ยวในที่แคบได้อย่างมั่นใจแม้จะเป็นรถขนาดกลางแต่รู้สึกได้ว่าการขับขี่ไม่หนักและสบายมากเบรกเองก็ตอบสนองไวและมีระบบช่วยเบรกควบคุมตัวรถเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วย ส่วนในส่วนของทางไกลเนี่ยเขาบอกว่าตัวรถเองทำได้ดีเหมือนกันเมื่อออกไปทางไกลเนี่ยให้ความรู้สึกในการขับที่นิ่มและเสถียรตัวรถเองเนี่ยดูดซับแรงสะเทือนได้ดีไม่ว่าจะเป็นการขับบนท้องถนนเรียบหรือคลื่นลูกเล็กๆก็ตาม ซึ่งภายในห้องโดยสารเองก็เงียบมากด้วยยิ่งขับเร็วก็แทบจะไม่ยินเสียงลมเลยทำให้การเดินทางเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากซึ่งตัว ChatGPT บอกว่าด้วยแบตเตอรี่ขนาด หกสิบหกจุดแปด เนี่ยทำให้วิ่งไกลได้มากขึ้น ซึ่ง กรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยบอกว่าไปได้สบายๆเลยแถมยังบอกว่าช่วยลดความกังวลในการชาร์จระหว่างทางแถมยังรองรับการชาร์จเร็วเพื่อเติมพลังงานได้ไวอีกด้วย โดยสรุปของตัว ChatGPT เขาบอกว่าตัว L07 เนี่ยให้ feeling การขับขี่ที่ดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองทั้งความคล่องตัวความมั่นคงความนุ่มนวลและความเงียบเป็นรถที่ตอบโจทย์การขับขี่แบบสบายและระยะทางไกลสำหรับใครที่อยากลองสัมผัสความหรูและสปอร์ตในคันเดียวเนี่ยให้ลองดูครับผมเราจะติดใจด้วยนะ
สำหรับวันนี้ผมผมกับตัว L07 ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม เสียดายที่ไม่ได้ทดลองขับนะแต่วันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม แต่วันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม